ในที่สุดแล้ว ลืมไม่ได้ก็ไม่ต้องลืม แต่จำให้แม่นว่าเราไม่ใช่ความสุขของเขาแล้วอะค่ะ
คือมันมีความจริงอันหนึ่งนะลูก แฟนเก่าแปลว่าไม่ใช่เวลาของเราแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเขายังรู้สึกกับเราอยู่ เขาคงต้องใช้ความพยายามในการพยายามจะเดินหันกลับมา แต่วันนี้ถ้าเจอหน้ากันทุกวันแล้วเขาก็ยังทำหน้าเฉยๆใส่เราอยู่ แปลว่าเราอะคิดถึงเขา แต่เขาอาจจะมีความสุขกับสิ่งอื่นไปแล้วอย่างที่พี่อ้อยว่า นะคะ เวลาไปไปชอบหรือไปคิดถึงคนที่เขาไม่ได้รักเราหรือไม่ได้ชอบเรา ปัญหาความรักสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องเริ่มต้นโดยวิธีแก้คือ อันแรกก็คือทำใจ
ต่อให้บางคนบอกว่าพี่คะ ทำไม่ได้อะค่ะ ทำไม่ได้ก็ต้องทำค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะเจ็บช้ำแค่ไหนไม่มีผลอะไรต่อใจเขาแล้วนะ เราต้องยอมรับความจริงในจุดนี้นะคะพี่บอกกับหลาย ๆ คนเสมอ ถ้าขาดเราเขาอยู่สบาย ขาดเขาน้องต้องไม่ตายเหมือนกัน พี่ว่าอย่างนี้ ในที่สุดแล้ว ลืมไม่ได้ก็ไม่ต้องลืม แต่จำให้แม่นว่าเราไม่ใช่ความสุขของเขาแล้วอะค่ะ
คือมันมีความจริงอันหนึ่งนะลูก แฟนเก่าแปลว่าไม่ใช่เวลาของเราแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเขายังรู้สึกกับเราอยู่ เขาคงต้องใช้ความพยายามในการพยายามจะเดินหันกลับมา แต่วันนี้ถ้าเจอหน้ากันทุกวันเขาก็ยังทำหน้าเฉยๆใส่เราอยู่แปลว่าเราที่เขา ความสุขกับสิ่งอื่นไปแล้วอย่างที่พี่อ้อยว่า นะคะ เวลาไปไปชอบหรือไปคิดถึงคนที่เขาไม่ได้รักเราหรือไม่ได้ชอบเรา ปัญหาความรักสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องเริ่มต้นโดยวิธีแก้คือ อันแรกก็คือทำใจ
ต่อให้บางคนบอกว่าพี่คะ ทำไม่ได้อะค่ะ ทำไม่ได้ก็ต้องทำค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะเจ็บช้ำแค่ไหนไม่มีผลอะไรต่อใจเขาแล้วนะ เราต้องยอมรับความจริงในจุดนี้นะคะ พี่บอกกับหลาย ๆ คนเสมอ ถ้าขาดเราเขาอยู่สบาย ขาดเขาน้องต้องไม่ตายเหมือนกัน